สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามีเหตุการณ์ด่วนและสำคัญที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด นั่นคือเหตุการณ์ปะทะทางทหารระหว่างไทยกับกัมพูชา ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ที่บริเวณช่องบก ภูมะเขือ จังหวัดอุบลราชธานี และพื้นที่อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ คำถามแรกเลยครับ สถานการณ์ในเช้าวันนี้เริ่มต้นขึ้นอย่างไรครับ
ใช่ค่ะ สถานการณ์เริ่มต้นขึ้นอย่างรุนแรงตั้งแต่เวลาประมาณ สี่ นาฬิกา โดยทหารกัมพูชาได้เปิดฉากยิงใส่ฝั่งไทยด้วยการใช้ปืนใหญ่สนาม และจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เป็นอาวุธหลักบริเวณแนวชายแดนหลายจุด รวมถึงบริเวณปราสาทพระวิหารและจุดยุทธศาสตร์สำคัญอย่างภูมะเขือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่กษัตริย์ศึกที่อยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของกองพันทหารราบที่ ยี่สิบเอ็ด ทหารกัมพูชามีท่าทีประชิดตลอดแนวชายแดนอย่างเห็นได้ชัดค่ะ
หลายคนอาจสงสัยว่าทำไมกัมพูชาจึงกล้าเปิดฉากแบบนี้ โดยเฉพาะกับประเทศที่มีศักยภาพทางทหารเหนือกว่าอย่างไทย และมีการวิเคราะห์หรือไม่ว่าการเคลื่อนไหวเช่นนี้มีเบื้องหลังอะไร
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะหากพิจารณาตามยุทธศาสตร์และสมรรถนะแล้ว กัมพูชาไม่น่าจะเปิดศึกกับไทยโดยไร้เหตุผล มันสะท้อนถึงแรงจูงใจบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเกมการเมืองภายในหรือความต้องการทดสอบปฏิกิริยาของฝ่ายไทย รวมถึงสร้างเงื่อนไขเพื่อเจรจาในเวทีระหว่างประเทศ อีกทั้งสถานการณ์การเมืองภายในกัมพูชาอาจกำลังเผชิญความเปราะบาง การแสดงแสนยานุภาพในลักษณะนี้จึงอาจเบี่ยงเบนความสนใจของประชาชนภายในประเทศได้ค่ะ
ในเชิงการรบมีรายงานว่าไทยสามารถตอบโต้กลับ และยึดพื้นที่คืนมาได้หลายจุด อยากให้คุณช่วยขยายความตรงนี้หน่อยครับ
แน่นอนค่ะภายหลังจากการโจมตีของกัมพูชาฝ่ายไทยได้ดำเนินการตอบโต้ทันที โดยใช้อาวุธหนักเช่น ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร และรถถังเลาในการสนับสนุน หน่วยเฉพาะกิจต่างๆ ได้ปฏิบัติการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะบริเวณช่องบกและภูมะเขือ มีการระดมยิงตอบโต้ที่แม่นยำจนสามารถผลักดันกัมพูชาถอยร่นกลับไป และยึดจุดยุทธศาสตร์คืนมาได้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเขาพระวิหาร ช่องจอม หรือแม้แต่ช่องอานม้าค่ะ
นั่นถือว่าเป็นชัยชนะทางยุทธศาสตร์ของฝ่ายไทยอย่างชัดเจน แล้วในแง่ของความสูญเสียล่ะครับ มีรายงานตัวเลขหรือไม่
มีค่ะ รายงานระบุว่าฝ่ายกัมพูชาเสียชีวิตหนึ่งนาย และฝ่ายไทยก็เสียชีวิตหนึ่งนายเช่นกัน บาดเจ็บอีกสองนาย ถือว่าเป็นตัวเลขที่สะท้อนว่าการสู้รบแม้จะยืดเยื้อในบางจุด แต่ก็ยังอยู่ในระดับที่ควบคุมได้จากทั้งสองฝ่าย แต่หากมองในแง่ยุทธศาสตร์ระยะยาว ย่อมต้องคำนึงถึงความสูญเสียในอนาคต หากไม่มีมาตรการคลี่คลายความตึงเครียด
มีอีกประเด็นที่กำลังเป็นกระแสในสื่อสังคมออนไลน์ครับ คือข้อเสนอจากพลตำรวจโทเรวัฒน์กลิ่นเกสร อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ที่เสนอให้ใช้เครื่องบิน F สิบหก โจมตีบ้านผู้นำกัมพูชาเลย คุณคิดว่าข้อเสนอนี้สะท้อนอะไรครับ
ข้อเสนอนี้เรียกเสียงฮือฮาอย่างมากค่ะ เพราะถือว่าเป็นแนวคิดแบบถอนรากถอนโคนที่แท้จริง เรวัตเสนอว่าถ้าจะปิดเกมให้เร็วต้องจัดการกับคนสั่งการ ไม่ใช่แค่แนวรบทั่วไป แต่อย่างไรก็ตามการใช้กำลังทางทหารกับเป้าหมายระดับผู้นำประเทศ ถือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และอาจสร้างวิกฤตความมั่นคงในระดับภูมิภาค หากไทยเลือกเดินทางนี้โดยไม่ผ่านกระบวนการทางการทูตก่อน ก็อาจเปิดช่องให้มหาอำนาจอื่นเข้ามาแทรกแซงได้ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเราควรจะมองไปยังทางออกอย่างไร เพราะตอนนี้แม้ไทยจะยึดพื้นที่คืนได้ แต่ความตึงเครียดยังไม่จบ
ทางออกเบื้องต้นคือการเจรจาผ่านกลไกความร่วมมือทวิภาคี เช่น คณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC หรือแม้แต่เสนอให้สหประชาชาติหรืออาเซียนเข้ามาเป็นผู้ไกล่เกลี่ย หากสถานการณ์ยืดเยื้อความขัดแย้งจะบานปลายกระทบต่อเศรษฐกิจชายแดนและจิตใจของประชาชนในพื้นที่โดยตรง
ไทยควรใช้ทั้งกำลังทางทหารและการทูตอย่างสมดุล
เพื่อแสดงศักยภาพแต่ไม่สร้างศัตรูระยะยาวค่ะ
แล้วในเชิงจิตวิทยาประชาชนล่ะคุณมองว่าสถานการณ์แบบนี้ส่งผลอย่างไรบ้างครับ
ส่งผลอย่างมากเลยค่ะ โดยเฉพาะประชาชนที่อยู่ในแนวชายแดนต้องเผชิญกับเสียงปืน ความหวาดกลัว และการอพยพชั่วคราว ส่งผลทั้งสุขภาพจิตและความมั่นคงในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ภาพข่าวการปะทะยังสร้างแรงกระเพื่อมทางสังคมบนออนไลน์ เกิดความรู้สึกชาตินิยมสูงขึ้น บางส่วนเรียกร้องให้ดำเนินการอย่างรุนแรง ซึ่งอาจนำไปสู่ความแตกแยกหากไม่มีการสื่อสารอย่างสร้างสรรค์จากภาครัฐค่ะ
สุดท้ายครับ คุณคิดว่าในมุมระหว่างประเทศเอ่อประเทศเพื่อนบ้านอื่น ๆ อย่างเวียดนามลาวหรือแม้แต่จีนกับสหรัฐเนี่ยจะมีท่าทีอย่างไรกับเหตุการณ์ครั้งนี้
เป็นประเด็นที่น่าสนใจค่ะ เวียดนามและลาวอาจจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด เพราะทั้งสองประเทศมีพรมแดนเชื่อมกับไทยและกัมพูชาโดยตรง ในขณะที่จีนและสหรัฐ ซึ่งต่างมีอิทธิพลในภูมิภาคนี้ก็จะใช้โอกาสนี้ในการประเมินแนวโน้ม ภูมิรัฐศาสตร์ หากมีความเคลื่อนไหวผิดปกติจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ประเทศมหาอำนาจอาจยื่นมือเข้ามาสนับสนุนเบื้องหลังได้ ดังนั้นไทยควรใช้ความระมัดระวัง และพิจารณาทุกมิติให้รอบด้านค่ะ
ขอบคุณสำหรับการวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งและครอบคลุมมากครับ คุณผู้ชมวันนี้ เราหวังว่าเหตุการณ์จะคลี่คลายโดยเร็วที่สุด เพื่อให้ประชาชนทั้งสองประเทศไม่ต้องตกอยู่ในสภาวะสงครามอีกครั้ง
ใช่ค่ะ เราต้องการสันติภาพที่มั่นคง ไม่ใช่ชัยชนะที่แลกด้วยเลือดและน้ำตา และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ
เจาะลึกกองทัพไทยอันดับ ยี่สิบห้า ของโลก แกร่งจริงหรือแค่ตัวเลข ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่ผันผวน และความท้าทายด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เพิ่มสูงขึ้น ศักยภาพทางทหารของแต่ละประเทศได้กลายเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดความมั่นคงและอิทธิพลที่สำคัญ ในการประเมินล่าสุดโดย Global Firepower ประจำปี สองพันยี่สิบ สิบสี่ กองทัพไทยได้พิสูจน์ให้เห็นถึงศักยภาพที่ไม่ธรรมดา ด้วยการคว้าอันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลกมาครอง การจัดอันดับนี้ไม่ได้เป็นเพียงตัวเลข แต่เป็นภาพสะท้อนของปัจจัยที่ซับซ้อน ทั้งกำลังพล ความพร้อมของยุทโธปกรณ์ งบประมาณ และที่ตั้งทางยุทธศาสตร์ เราจะพาไปสำรวจว่า อะไรคือเบื้องหลัง ความแข็งแกร่งของกองทัพไทย และอันดับดังกล่าวมีความหมายอย่างไร ในบริบทของความมั่นคงระดับภูมิภาคและระดับโลก การจัดอันดับนี้ไม่ได้วัดแค่จำนวนอาวุธหรือขนาดกองทัพเพียงอย่างเดียว แต่ใช้ปัจจัยกว่า หกสิบ อย่างมาคำนวณเป็นดัชนี Power Index ยิ่งค่าดัชนีน้อยเท่าไหร่ ยิ่งแสดงว่ามีศักยภาพสูง อันดับหนึ่งคือสหรัฐอเมริกา เรามาวิเคราะห์กันในรายละเอียดว่า ศักยภาพของกองทัพไทยในอันดับที่ ยี่สิบห้า สะท้อนถึงอะไรบ้าง จุดแข็งที่ทำให้กองทัพไทยมีอันดับสูง กำลังพล กำลังพลประจำการ ไทยมีกำลังพลประจำการประมาณ สามแสนหกหมื่น นาย ซึ่งถือว่ามีจำนวนมากเป็นอันดับต้นๆของโลก กำลังพลสำรอง มีกำลังพลสำรองอีกประมาณ สองแสน นาย ประชากรที่พร้อมเข้ารับราชการทหาร ด้วยจำนวนประชากรที่มาก ทำให้มีกำลังพลที่สามารถเกณฑ์เข้ามาเสริมทัพได้อีกมหาศาล ยุทโธปกรณ์ กองทัพบก กองทัพบกไทยถือเป็นกำลังหลักในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ มีบทบาทสำคัญในการรักษาความมั่นคงทั้งภายในและภายนอก รวมถึงสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม ในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ กองทัพบกไทยมีจำนวนกำลังพลรวมกว่า ห้าแสน นาย ซึ่งประกอบด้วยกำลังพลประจำการกำลังสำรองและกองกำลังกึ่งทหาร เช่นอาสารักษาดินแดนและหน่วยอื่นๆ ยุทโธปกรณ์และความพร้อมทางการรบ กองทัพบกไทยมีการพัฒนายุทโธปกรณ์ให้ทันสมัย เพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามที่เปลี่ยนแปลงไป ได้แก่ รถถังหลัก วี ที สี่ รถถังหลักที่ทันสมัยจากจีน มีเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การรบสมัยใหม่ เช่นระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติและเกราะป้องกันขั้นสูง เอ็ม หกสิบ เอ สาม รถถังรุ่นคลาสสิกจากสหรัฐ ที่ยังคงถูกใช้งานและปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูง รถเกราะล้อยาง สไตรเกอร์ รถเกราะล้อยางจากสหรัฐ ที่เน้นความคล่องตัวและเหมาะสำหรับการรบเคลื่อนที่เร็ว เช่นภารกิจต่อต้านการก่อการร้ายและการลาดตระเวน ปืนใหญ่อัตราจรซีซ่า ปืนใหญ่อัตราจรจากฝรั่งเศส ที่มีระยะยิงไกลและความแม่นยำสูง ช่วยเพิ่มศักยภาพในการสนับสนุนภาคพื้นดิน เฮลิคอปเตอร์โจมตีและสนับสนุน เช่น เอ เอช หนึ่ง เอฟ Cobra และ ยู เอช หกสิบ Black Hawk ซึ่งถูกนำมาใช้ทั้งในภารกิจทางยุทธการและช่วยเหลือผู้ประสบภัย การฝึกและความร่วมมือระหว่างประเทศ กองทัพบกไทยให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อม เพื่อพัฒนาขีดความสามารถของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ รวมถึงการฝึกซ้อมร่วมกับพันธมิตรต่างชาติ โดยเฉพาะการฝึกคอบร้าโกล การฝึกซ้อมระดับนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจัดขึ้นร่วมกับประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่น และออสเตรเลีย เน้นการพัฒนาความพร้อมในการปฏิบัติการร่วมในหลากหลายสถานการณ์ การฝึกหนุมานการเดียน การฝึกเฉพาะด้านที่เน้นการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่นการกู้ภัย การรับมือภัยพิบัติ และการต่อต้านการก่อการร้าย การฝึกผสม peacekeeping เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการสนับสนุนปฏิบัติการรักษาสันติภาพในระดับสากล บทบาทในภารกิจมนุษยธรรมและพัฒนาสังคม นอกจากภารกิจทางการรบแล้วกองทัพบกไทยยังมีบทบาทสำคัญในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากอุทกภัยและภัยธรรมชาติ เช่นการสร้างสะพานชั่วคราวการขนส่งเสบียงและการฟื้นฟูพื้นที่ การสนับสนุนภารกิจด้านสาธารณสุขในพื้นที่ห่างไกล การรักษาความสงบในสถานการณ์ความขัดแย้งภายใน ศักยภาพในอนาคต รัฐบาลไทยยังคงลงทุนในโครงการพัฒนากองทัพ เช่นการจัดหาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นโดรน เพื่อการลาดตระเวนและการโจมตี รวมถึงระบบ เอ ไอ ในการวางแผนยุทธศาสตร์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของกองทัพบกไทย ให้สามารถรับมือกับภัยคุกคามทั้งแบบดั้งเดิมและสมัยใหม่ กองทัพบกไทยยังมีเป้าหมายที่จะเพิ่มความร่วมมือกับนานาชาติ ในด้านการพัฒนาเทคโนโลยี และการฝึกซ้อม เพื่อเสริมสร้างบทบาทของไทย ในฐานะผู้นำด้านความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ กองทัพเรือ กองทัพเรือไทย ศักยภาพและบทบาทในภูมิภาค กองทัพเรือไทยเป็นหน่วยงานสำคัญที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยทางทะเลของประเทศ ครอบคลุมพื้นที่ในอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ทั้งสองพื้นที่นี้มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติ เนื่องจากเป็นเส้นทางเดินเรือสำคัญสำหรับการค้าและพลังงาน ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บทบาทของกองทัพเรือไทยไม่ได้จำกัดอยู่แค่การปกป้องน่านน้ำ แต่ยังรวมถึงการรักษาความปลอดภัยของเส้นทางเดินเรือระหว่างประเทศ การสนับสนุนภารกิจด้านมนุษยธรรม การช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล และการมีส่วนร่วมในปฏิบัติการรักษาสันติภาพในระดับสากล ยุทโธปกรณ์สำคัญของกองทัพเรือไทย เรือฟริเกต กองทัพเรือไทยมีเรือฟริเกตหลายลำที่ทันสมัย และมีศักยภาพสูง เช่นชั้นนเรศวร เป็นเรือฟริเกตที่ปรับปรุงและอัปเกรด ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด ใช้ในการปฏิบัติการหลากหลายรูปแบบทั้งป้องกันน่านน้ำการลาดตระเวนและปฏิบัติการเชิงรุก ชั้นกระบี่เป็นเรือฟริเกตที่ผลิตในประเทศไทย โดยได้รับการสนับสนุนด้านเทคโนโลยีจากต่างประเทศ สะท้อนถึงความสามารถในการพัฒนาอุตสาหกรรมการต่อเรือภายในประเทศ เรือดำน้ำ กองทัพเรือไทยกำลังอยู่ระหว่างการจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศจีน โดยเรือดำน้ำชั้น ยู เอ็น Class รุ่น เอส ยี่สิบหก ที จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศในเชิงยุทธศาสตร์ทางทะเล การมีเรือดำน้ำเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังจะช่วยเพิ่มศักยภาพในการควบคุมพื้นที่ยุทธศาสตร์ ในน่านน้ำลึก และระดับความเสี่ยงต่อภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้น กองทัพเรือไทยยังมีเรือตรวจการไกลฝั่งเรือยกพลขึ้นบก และเรือสนับสนุนประเภทอื่น ๆ ที่ใช้ในภารกิจหลากหลาย เช่นการรักษาความปลอดภัยทางทะเลการบรรเทาสาธารณภัย และการช่วยเหลือทางมนุษยธรรม การพัฒนาอุตสาหกรรมการต่อเรือในประเทศ หนึ่งในเป้าหมายสำคัญของกองทัพเรือไทย คือการลดการพึ่งพาการนำเข้าอาวุธยุทโธปกรณ์ จากต่างประเทศ ด้วยการสนับสนุนการพัฒนาอุตสาหกรรมการต่อเรือภายในประเทศ เช่น การร่วมมือกับบริษัทต่อเรือทั้งในประเทศและต่างประเทศเพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี การพัฒนาโครงการวิจัยและพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี เพื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ในอุตสาหกรรมทางทะเล การลงทุนในศูนย์ซ่อมบำรุงเรือและอุปกรณ์ทางทะเล ความสำเร็จเหล่านี้ไม่เพียงช่วยเสริมสร้างความมั่นคงของชาติ แต่ยังส่งผลต่อการพัฒนาศักยภาพด้านเศรษฐกิจในระยะยาว ความท้าทายและอนาคตของกองทัพเรือไทย แม้ว่ากองทัพเรือไทยจะมีศักยภาพสูง แต่ยังต้องเผชิญกับความท้าทาย เช่น การจัดสรรงบประมาณเพื่อจัดซื้อและพัฒนาอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ยังคงต้องได้รับการพิจารณาอย่างรอบคอบ ภัยคุกคามใหม่ๆ เช่นอาชญากรรมทางทะเลการทำประมงผิดกฎหมาย และการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ส่งผลต่อระดับน้ำทะเลและทรัพยากรทางทะเล แม้จะมีความพยายามในการพัฒนาอุตสาหกรรมการต่อเรือในประเทศ แต่การพึ่งพาเทคโนโลยีและความช่วยเหลือจากต่างประเทศยังคงมีบทบาทสำคัญ ในอนาคตกองทัพเรือไทยมีแผนที่จะขยายขีดความสามารถด้วยการลงทุนในเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นระบบอาวุธอัตโนมัติ โดรนทางทะเลและระบบป้องกันภัยทางไซเบอร์ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อภัยคุกคามที่หลากหลายได้อย่างมีประสิทธิภาพ กองทัพอากาศ กองทัพอากาศไทย กองทัพอากาศไทยถือเป็นหนึ่งในกองทัพอากาศที่มีศักยภาพสูง ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีบทบาทสำคัญในการปกป้องน่านฟ้า และสนับสนุนการปฏิบัติการร่วมกับเหล่าทัพอื่นๆ ความสามารถของกองทัพอากาศไทยได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านยุทโธปกรณ์บุคลากร และเทคโนโลยี โดยมีจุดเด่นดังนี้ เครื่องบินรบและยุทโธปกรณ์ทางอากาศที่ทันสมัย เจ เอ เอส สามสิบเก้า Gripen เครื่องบินขับไล่จากสวีเดน ที่มีความคล่องตัวสูง และสามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีเป้าหมายบนพื้นดิน หรือการต่อสู้ทางอากาศ ตัวเครื่องบินมีระบบเรดาร์ที่ล้ำสมัย และสามารถติดตั้งอาวุธหลากหลายประเภท F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินรบที่มาจากสหรัฐอเมริกา มีความเร็วสูงความคล่องตัวดี และเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพอากาศไทยมานานหลายปี เครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการปรับปรุงเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ เช่นการติดตั้งระบบเรดาร์ เอ อี เอส เอ และอาวุธนำวิถีที่แม่นยำ เครื่องบินลำเลียงและเฮลิคอปเตอร์ เช่น ซี หนึ่งร้อยสามสิบ Hercules และ อี ซี เจ็ดร้อยยี่สิบห้า Caracal ที่มีบทบาทสำคัญในภารกิจลำเลียงการกู้ภัย และสนับสนุนทางยุทธวิธี ระบบเรดาร์และป้องกันภัยทางอากาศ กองทัพอากาศไทยได้ลงทุนในระบบเรดาร์ตรวจจับ และระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัย เช่นเรดาร์ตรวจจับสามมิติ และระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล ที่สามารถเฝ้าระวังและตอบโต้ภัยคุกคามได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฝึกอบรมและพัฒนาบุคลากร บุคลากรกองทัพอากาศไทยได้รับการฝึกอบรมอย่างเข้มข้น ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเฉพาะการฝึกร่วมกับพันธมิตรสำคัญเช่น Red Flag Exercise การฝึกร่วมกับกองทัพอากาศสหรัฐ ซึ่งเป็นการฝึกซ้อมทางอากาศระดับสูงที่ช่วยเพิ่มประสบการณ์และความสามารถในการทำงานร่วมกับกองทัพพันธมิตร Pitch Black Exercise การฝึกร่วมหลายชาติ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ซึ่งช่วยเสริมสร้างทักษะและความเข้าใจในยุทธวิธีทางอากาศ เทคโนโลยีและการวิจัยพัฒนา กองทัพอากาศไทยยังมีหน่วยงานด้านการวิจัย และพัฒนาเพื่อพัฒนายุทโธปกรณ์ในประเทศ เช่นการพัฒนาระบบอากาศยานไร้คนขับ ยู เอ วี เพื่อสนับสนุนการลาดตระเวนและภารกิจพิเศษ รวมถึงการปรับปรุงระบบสื่อสารและเครือข่ายป้องกันภัยให้ทันสมัย ความร่วมมือระหว่างประเทศ กองทัพอากาศไทยมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับกองทัพอากาศ ในภูมิภาคและประเทศพันธมิตร เช่นสหรัฐออสเตรเลียและสิงคโปร์ ซึ่งช่วยเพิ่มศักยภาพในการปฏิบัติการร่วมและการแลกเปลี่ยนความรู้ทางทหาร ด้วยการผสมผสานของยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัย บุคลากรที่มีคุณภาพสูง และความร่วมมือทางทหารระดับสากล กองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ และสนับสนุนการรักษาสันติภาพในภูมิภาคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ ที่ตั้งของประเทศไทยถือเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ใจกลางภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภาคพื้นทวีป สามารถเข้าถึงทั้งฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน ทำให้มีความได้เปรียบในการควบคุมเส้นทางเดินเรือและเส้นทางคมนาคม ข้อสังเกตและจุดที่ท้าทาย แม้จะมีอันดับที่สูง แต่ก็มีประเด็นที่ต้องพิจารณาประกอบด้วย ความทันสมัยและหลากหลายของยุทโธปกรณ์ กองทัพไทยมีอาวุธยุทโธปกรณ์จากหลายชาติ เช่นสหรัฐ จีน สวีเดน ยูเครน อิสราเอล และอื่นๆ ซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาด้านการส่งกำลังบำรุง การซ่อมบำรุง และการทำงานร่วมกัน ยุทโธปกรณ์จำนวนไม่น้อยมีอายุการใช้งานมานาน และอาจล้าสมัยเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีล่าสุด งบประมาณและการจัดซื้อ งบประมาณกลาโหมของไทยแม้จะสูง แต่ก็มีการตั้งคำถามถึงความคุ้มค่าและความโปร่งใส ในการจัดซื้อจัดจ้างอยู่บ่อยครั้ง เช่นโครงการเรือดำน้ำ อุตสาหกรรมป้องกันประเทศ ไทยยังต้องพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์หลักจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ แม้จะมีความพยายามพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของตนเอง แต่ยังอยู่ในระยะเริ่มต้น ความพร้อมรบและประสบการณ์ การฝึกซ้อมรบร่วมกับนานาชาติ เช่นโคบราโกล ช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ แต่หากเทียบกับประเทศที่มีความขัดแย้งอยู่ตลอดเวลา ประสบการณ์การรบจริงอาจมีน้อยกว่า บทบาทของกองทัพมักเน้นไปที่ความมั่นคงภายในประเทศและการเมือง ซึ่งอาจส่งผลต่อการพัฒนาหลักนิยมสำหรับการรบตามแบบ เปรียบเทียบอันดับในภูมิภาคอาเซียน เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ลองเปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน อินโดนีเซีย อันดับ สิบสาม ของโลก เวียดนาม อันดับ ยี่สิบสอง ของโลก ไทย อันดับ ยี่สิบห้า ของโลก ฟิลิปปินส์ อันดับ สามสิบสี่ ของโลก สิงคโปร์ อันดับ สามสิบ ของโลก มาเลเซีย อันดับ สี่สิบสอง ของโลก จะเห็นได้ว่าในกลุ่มอาเซียน ไทยมีศักยภาพทางทหารเป็นอันดับ สาม รองจากอินโดนีเซียและเวียดนาม อันดับที่ ยี่สิบห้า ของโลก ถือเป็นเครื่องยืนยันว่ากองทัพไทยมีศักยภาพเชิงปริมาณที่สูงมาก ทั้งในด้านกำลังพลและจำนวนยุทโธปกรณ์หลัก ทำให้มีความน่าเกรงขาม และสามารถป้องปรามภัยคุกคามในระดับภูมิภาคได้เป็นอย่างดี